ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณพ่อเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้นะคะเขายืนอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ยืนตัดไม้นะคะ อยู่ตรงนี้เผาฟืนอยู่ตรงนี้ นี่คือเป็นฝีมือของคุณพ่อหมดเลยนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคุณพ่อฟันนะคะ กิ่งไม้อยู่ตรงนี้ นะคะ เนี่ยบริเวณเนี้ย แต่ตอนนี้หายไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ ไวมากเลย อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว ตรงนี้ก็ไม่เห็น แล้วไปไหนละเนี่ย สงสัยจะเข้าไปในสวนมะม่วงหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ไปตามหาก่อน ยิ่งแก่แล้วนะคะอายุก็เยอะแล้วนะคะ ไปคนเดียวด้วย วันนี้ผู้ช่วยหยุดอีกแล้วนะคะ ไปดูสิ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะคุณแม่นะคะก็ กำลังตามหาคุณพ่ออยู่ค่ะ คุณพ่อเขาไปไหนก็ไม่รู้นะคะ จากตอนแรกนะคะที่เขา ตัดกิ่งไม้นะคะ ตัดกิ่งไม้นะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะ เคลียร์พื้นที่นะคะ ในการที่จะปลูกผักเนาะ เผลอแป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่า พอไปดูไม่มีแล้วค่ะ เดินหารอบบ้านละ ตอนนี้คุณแม่คิดว่าเขาเข้าไปใน สวนมะม่วงหรือเปล่า แต่สวนมะม่วงมันรกมากเลยนะ คุณแม่ก็ กลัวเดี๋ยวดูกันอุ้ย เงี้ยวเขี้ยวขอหรือเปล่าดูสิท่านผู้ชมคุณแม่ก็ใส่กางเกงนี่นะนี่ดู เนี่ย จะเข้าไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ข้างในรกมากนะคะท่านผู้ชมจะบอกไว้เลยนะคะ นู่นค่ะรถบ้านของเราสองคนตายายอยู่ตรงนู้นนะคะ คุณแม่นะคะ มองหาจนทั่วแล้วค่ะท่านผู้ชม มองไม่เห็นคุณพ่อนะคะ แล้วไปไหนล่ะเนี่ยไปไหนก็ไม่บอกนะ แก่แล้วนะคะเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย แล้วไอ้สวนนี่ก็กว้างนะคะไม่ใช่ แคบๆนะคะกว้างมากเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตานู่นนะคะ เดี๋ยว มาดูกันท่านผู้ชมจะเข้าไปยังไงเนี่ยงูก็เยอะด้วย เดี๋ยวท่านผู้ชม ยืนพิจารณาแป๊บหนึ่งก่อนนะ หรือว่าเราจะใช้วิธี เรียกผัวเหมือนลิง ท่านผู้ชมเคยเห็นไอ้นี่ไหม ลิงอ่ะฝูงลิงอ่ะที่มันเรียกคู่มันอ่ะเรียกผัวมันอ่ะเรียกลูกมันอ่ะมันจะเรียกแบบ ผัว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  อะไรอย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองเรียกแบบนี้ดูว่าคุณพ่อจะได้ยินไหม อุ้ยมันรกมากจริงท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะ ดูดิจะเข้าไปยังไง คุณผู้ชม ดู สวนนี้กว้างไม่กว้างดูนะคะดู เนี่ย นี่ตรงที่คุณแม่เดินมานะคะนี่ เห็นไหมคะ เอายังไงดีเรียกดีกว่าเนาะท่านผู้ชม ปู ปูปูปู มันเข้าไปไม่ได้คุณแม่กลัว งูจงอางก็เยอะงูอะไรแบบที่มันเป็นอะไรนะบ้องหลาอะไรก็เยอะเดี๋ยวเรียกก่อน ปู ปูปูปู อุ้ยท่านผู้ชมก็คุณพ่อเป็นลมน่ะ ในสวนมะม่วงจะทำยังไงอ่ะท่านผู้ชม เมื่อวานก็โดนผึ้งต่อยไปแมบๆนะ แล้วคุณแม่ก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเรียกแบบ เรียกพ่อพ่อพ่ออย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ ถ้าเป็นแบบว่าคนอื่นเขาได้ยินอ่ะเขาจะคิดว่า เราเรียกหาสามีเราใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเรียกว่าผัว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 เรียกแบบลิงอย่างเงี้ยคือ คนที่เขาแบบ อยู่แถวนี้หรือว่าชาวบ้านที่เขามาสวนอ่ะเขาจะไม่ทันสังเกตไงท่านผู้ชมก็นึกว่าเสียงสัตว์หรือว่าเสียงอะไรเนาะ มาเดี๋ยวลองเรียกใหม่ดู ผัว ผัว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  ผัว เว้ย ท่านผู้ชมไม่มีการตอบรับอ่ะ งั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันดีกว่า กลัว งูเขียวงูอะไรใดๆนะสัตว์มีพิษนะ เดี๋ยวรอให้คุณพ่อออกมาเองดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวท่านผู้ชม มันลึกนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ที่ไร่สองไร่นะคะมันเกือบ10 กว่าไร่อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอนะคะนั่งรอคุณพ่อใน บ้านก่อน นะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ รอสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะถ้าคุณพ่อเขาไม่มานะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะ เดินเข้าไปค่ะนะ ตัดสินใจเดินเข้าไปตามเขานะคะเผื่อเขาเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมา เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมก็คือคุณพ่อนะคะเขาทำความสะอาดตรงนี้เล่าให้ฟังเนี่ยเห็นไหมโล่งเตียนตรงเนี้ย เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยคือคุณพ่อนะคะเขาทำความสะอาดมุมเนี้ยนะคะมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยคือคุณแม่กลัวว่าสุขภาพร่างกายของคุณพ่อนะคะเขาจะอ่อนล้านะคะแล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยนะคะถ้าเขาเดินเข้าไปในสวนอ่ะซึ่งมันกว้างมากอย่างที่บอกเนาะว่า10 กว่าไร่อ่ะนะคะ เนาะก็อาจจะแบบว่าไปสะดุดหรือว่าไปเจอสัตว์มีพิษหรืออาจจะเป็นลมเป็นแล้งก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ แต่ตอนนี้คุณแม่รอคุณพ่อนะคะก็เกือบชั่วโมงแล้วคุณพ่อก็ยังไม่ออกมานะคะจากสวนมะม่วงจากสวนที่คุณแม่พาท่านผู้ชมไปอ่ะ แต่คุณแม่ก็จะรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อน นั่งรออยู่ตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยคุณแม่ถึงบอกว่าถ้าไม่มีน้องหมานะถ้ามีน้องหมาก็ค่อยชั่วนะ มันไม่มีน้องหมาวิ่งไปเป็นบัดดี้คุณพ่อไงหมาที่เอามาเลี้ยงก็ยังไม่โตค่ะ ยังนอนแอ้งแม้งอยู่ ท่านผู้ชม ยังนอนใต้ยังตัวเล็กค่ะยังนอนใต้ ระเบียงอ่ะอ้าว ขันห้าตื่นแล้วเหรอ ผู้ชมเดี๋ยวไปดูขันห้าตื่นละ มามาเป็นห่วงคุณพ่อมามาเป็นห่วงพ่อหรือเปล่า รู้ไหมว่าพ่อเข้าสวนอะมามาฟังก่อนมามาฟังแม่ก่อนพ่อเขาเข้าไปใน สวนมะม่วงอะตั้งนานแล้วเขายังไม่ออกมาเลย เป็นห่วงไหม เฮ้ย ท่านผู้ชมคุณแม่ได้ยินเสียงคุณพ่อแล้ว เดี๋ยวเอาขันห้าอยู่นี่ก่อน ได้ยินเสียงโว้ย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 ละ เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูก่อน หัว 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 หัวหัวหัว หัว ได้ยินแล้วท่านผู้ชมได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ท่านผู้ชมดีใจจังเลยคุณพ่อมาแล้ว พ่อ หนูเรียกพ่อตั้งนานพ่อได้ยินไหม
ได้ยินนึกว่าเสียงแมงอีลิงที่ไหนอ่ะชะนีที่ไหนมันเรียกผัวผัวผัว
ท่านผู้ชมดูดิสภาพ <laughs> หายไปเป็นเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละไปทำอะไรมา
ไปเก็บมะม่วง
บอก ท่านผู้ชมดิ
แล้วก็ไปตัด กิ่งไม้ที่มัน ตกแต่งกิ่งแล้วก็ไปเอามะนาวมาด้วย
เห็นไหมท่านผู้ชมเขาหายไปเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ
มะนาวเนี่ย เยอะมากเลย แต่มันถูกไม่มีใครซื้อ มาเก็บมากินนะ
แล้วท่านผู้ชมดูสิ ดูสภาพเขานะ พ่อรู้ไหมว่า พ่อหนูเรียกหาพ่อใช่ไหม
ว่า
พ้นทุกข์ก็ออกมาขันห้าก็ออกมา มีแต่อัตตาน่ะที่นอนแอ่งแมงอยู่ใต้ระเบียงรถอ่ะ
เหรอ
รถบ้านอ่ะ
มาลูกมา
พ้นทุกข์เป็นห่วงพ่อเหรอทำไมไม่ตามพ่อเข้าไปในสวนล่ะพ้นทุกข์ไปวิ่งตามพ่อเลย
เป็นห่วงแต่มันไม่เคยตามเข้าไป
เนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมดูสภาพเขาสิ <laughs> คุณพ่อเขาออกมา <laughs> จากสวนอะ หายไปตั้งนาน มาพ้นทุกข์ตามมาลูก นี่นะคะ
ชีวิตชาวสวนก็อย่างเงี้ยเนาะ
เขาเดินเข้าไปดูสิท่านผู้ชมกางเกงเขาอ่ะ เขาก็ใส่กางเกงขาสั้นดูดิ พ่อเห็นไหม ขันห้า พอหนูเรียกหาพ่อใช่ไหมเขาก็วิ่งออกมา นี่ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว แม่ซื้อแตงกวามาใช่ไหมเดี๋ยวตำแตงกวาด้วย
ใช่เดี๋ยวตอน เที่ยงนะจะทำตำแตง
เสียดายมันหล่นมันเสียมันแก่แล้ว
สรุปแล้วคุณพ่อเข้าไปในสวนนะคะไป ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะแล้วก็ไปเก็บมะนาวมาด้วย
เก็บมาไว้กิน
ดู เนี่ยรองเท้าบูทก็สั้นนะคะท่านผู้ชม
ต้ม เอามะม่วงมาให้
พ่อรู้ไหมว่าหนูเป็นห่วงพ่อมากเลย
มันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ตอนที่พ่อแบบ ทำความสะอาดหน้าบ้านใช่ไหมตัดแต่งกิ่งอะไรเงี้ยอยู่ตรงกองไฟอ่ะหนูก็ได้ยินเสียงพ่ออยู่
ครับ
แต่พอหนูเผลอแป๊บเดียวหนูไม่ได้ยินเสียงพ่อแล้วอ่ะ
ก็จะไปเอามะม่วงแล้วไปดูสวนข้างหน้าด้วยเพราะ
แล้วพ่อก็ไปไหนพ่อต้องบอกเข้าใจไหมพ่อ เข้าใจไหมเกิดพ่อเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมามันจะได้แบบ ยังไงช่วยทันหรือว่าฉุกเฉินยังไงก็จะได้แบบ รู้ว่าไปตรงไหนตรงไหนเข้าใจไหม
ครับ บ่อปลาในบ่อรอดละเมื่อกี้ เมื่อก่อนเขามาเอาเขาไปกินไงแต่ตอนนี้เราดูแลเขา มันมีลูกน้อยอ่ะ ตัวขนาดนี้นี่
นี่นะคะ <laughs> สภาพออกมานะคะ <laughs> เนี่ยตื่นขึ้นมานะคะก็มากินค่ะ เดี๋ยวหนูไปเก็บที่นอนก่อน
ครับ
เมื่อเช้าว่าจะเก็บที่นอนขันห้าก็ยังนอนอยู่
ทำไมอ่ะ โอ้อย่าไปยุ่งเขานะเวลาเขานอนอ่ะเดี๋ยวเขาจะ
ใช่
ไม่รู้สึกสบายตัวฮะ เขาทำงานเหนื่อย
นี่นะคะ ใช่ตื่นก็สาย ตื่นมาก็กิน
ตื่นมาก็กินอย่างเดียว
ขอบคุณ FC นะคะที่ ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ
อาหารนอกขันห้าครับ
อาหารน้องขันห้าน้องพ้นทุกข์น้องอัตตาน้องปฏิจจสุบาทน้องอายะสัตสีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้พบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองค่ะ นี่นะคะพ้นทุกข์ก็รอกินข้าวอยู่นะคะ ให้ดูนี่คืออาหารน้องพ้นทุกข์นะคะท่านผู้ชม
ต้องต้มจนเปื่อยครับกระดูกเปื่อยหมด
ใช่ นี่เป็นโครงไก่อ่อนนะคะ ต้มนานมากเลยค่ะต้ม 3-4 ชั่วโมงนู่นค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน พ้นทุกข์ นั่งรอไปก่อนนะจ๊ะ
กระรอกมีเป็น10ตัวเลย
ฮะ
<laughs> พอเดินไปอ่ะกระรอกมันวิ่งหนีกันเป็น10ตัวเลย
เหรอ
เขากัดทิ้งกัดทิ้งอ่ะ น่ารักแต่ตาสีขาวด้วย
มีกระรอกสีขาวด้วยเหรอ โอ้โห ดีจังเลย ท่านผู้ชมนี่คือมะม่วงในสวนนะ ย้อนแสง มา ท่านผู้ชมมากินมะม่วงกัน มะม่วงที่คุณพ่อเดินเข้าไปในสวนไปเก็บมาเมื่อกี้ อร่อย
มะม่วงจะไม่มีแล้ว เลยอร่อย
พ่อรู้ไหมว่าหนูอ่ะ ก่อนที่หนูจะเดินเข้าไปตามหาพ่อใช่ไหมหนูพกน้ำมันนวดไปด้วยอ่ะ กลัวว่าเกิดไปเจอพ่อแล้วแบบ เกิดอะไรขึ้นจะได้แบบใช้ไอ้ตัวเนี้ย บรรเทาไปก่อน
ลืมพกไป
ท่านผู้ชมจริงๆนะไม่ใช่แบบนี้นะ
ลืมพกไปวันนั้นโดนผึ้งต่อย3ตัว
เพราะว่าคุณแม่รู้ว่าคุณพ่อเข้าไปในสวนใช่ไหมมันจะต้องเจอแบบพวกผึ้งพวก สัตว์มีพิษอะไรเงี้ยนะคะต่ออะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยใส่กระเป๋าไว้นี่ ปกติคุณพ่อพกนะคะแต่คุณแม่ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อจะพกหรือเปล่านะคะคุณแม่ก็เลยแบบว่าเอาไปเผื่ออะไรเงี้ย
ไม่รู้เป็นอะไรกับผึ้งกับแตนกับต่อเนี่ย
ฉุกเฉิน ใช่นี่ค่ะ
แค่เห็นหน้ากันมันก็ตี้ ต่อยพ่อแล้ว
ใช่ค่ะนี่ค่ะน้ำมันนวดนะคะที่นอกจาก ซึ่งแบบนวดได้แล้วนะคะแบบแต่ยังช่วยในเรื่องเกี่ยวกับ แมลงสัตว์กัดต่อยเป็นผดเป็นผื่นหรือว่าแม้กระทั่งโดนตัวด้วงตัวหนอนนะคะสัตว์ขนพ่อเคยเห็นสัตว์ขนไหม
ครับ
ที่มันต่อยแล้วมันเป็นผดอ่ะ
เขาเรียกว่าหางเขียว
ใช่ค่ะนี่น้ำมันนวดนะคะที่มีพกติดกระเป๋าติดบ้านติดรถไว้นะคะแบบว่าตอบโจทย์ได้ดีนักแลนะคะโดนยุงกัดนะคะแบบหรือว่าผึ้งต่อยนะคะแบบเป็นผดเป็นผื่นน้ำเหลืองเสียแม้กระทั่งปวดตามข้อตามกระดูกปวดหลังปวดเอวไมเกรนนะคะแบบเป็นหวัดคัดจมูกก็ใช้ได้ค่ะภายในขวดเดียวนะคะนี่ สั่งได้นะคะท่านผู้ชมสำหรับใครสนใจนะคะ @747FCGRR นะคะ @747FCGRR นะคะ เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้
พูดช้าๆหน่อยสิ <laughs> อ๋อ
มาพ่อกินหน่อย มะม่วงอ่ะพ่อถือ
ไปไหนแล้วลูกคันนี้
กินแล้วไปนู่นละ โอเคค่ะท่านผู้ชม หมดห่วงคุณพ่อละ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันโชคดีนะคะท่านผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อจะต้มปลาร้าก่อนเดี๋ยวตำแตงตอนเที่ยง